สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงก้องธรณีส.สมหมายนะครับโดยก้องธรณีนี่ก็มีโปรแกรมที่จะเจอกับคู่ปรับเก่านะครับอย่างน้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับซึ่งคู่นี้จะชกเป็นคู่เอกในรายการศึกวันไฟท์ไนท์นะครับวันเสาร์ที่3พฤษภาคมนี้นะครับก็ชกกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน135ปอนด์นะครับซึ่งคู่นี้นี่ก็เคยห้ำหั่นกันมาแล้วนะครับ1ครั้งนะครับวันนั้นก็เป็นทางด้านก้องธรณีนะครับเฉือนชนะน้องโอชนิดที่ว่าฝั่งของน้องโอและกองเชียร์ของน้องโอนี่ยังคาใจนะครับคราวนี้นะครับทางด้านบอสชาตรีก็เลยจัดให้คู่นี้รีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวัดกันไปเลยนะครับว่าใครจะแน่กว่าใครกันแน่นะครับความสดความหนุ่มแน่นอนนะครับว่าก้องธรณีนี่ยังไงยังไงก็ได้เปรียบน้องโอนะครับส่วนน้องโอนี่กระดูกชั่วโมงบินประสบการณ์สูงนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคู่นี้รักพี่เสียดายน้องนะครับไฮไลท์ก็คือนะครับไฟนี้นะครับทางด้านก้องธรณีเองนะครับไม่ได้ซ้อมอยู่ที่ส.สมหมายเหมือนเดิมนะครับทางด้านเสี่ยแขกนี่ก็สายตรงถึงทางด้านเสี่ยสมหมายนะครับอยากที่จะขอก้องธรณีนะครับมาซ้อมที่ค่าย PK นะครับก็ก้องธรณีนี่ก็ได้มาฟิตซ้อมที่ค่าย PK ตามที่เสี่ยแขกร้องขอเสี่ยสมหมายนะครับคราวนี้ก็เลยเรียกว่าคู่ปล้ำคู่ซ้อมอะไรนี่ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์ฉายนี่ก็ช่วยลงนวมช่วยอะไรให้เรียกว่าสอนเทคนิคต่างๆนะครับให้ก้องธรณีนะครับและการซ้อมนี่ที่ค่าย PK นี่ก็ถือว่าดุเดือดนะครับซ้อมหนักซ้อมเรียกว่าโอ้โหหนักจริงๆนะครับทางด้านก้องธรณีเองนะครับไฟนี้ก็น่าจะได้วิชาน่าจะได้เทคนิคต่างๆเยอะพอสมควรนะครับที่สำคัญนะครับโอ้โหเนื้อตัวไฟนี้นี่ถือว่าใหญ่มากๆนะครับฟิตจริงๆนะครับสำหรับก้องธรณีนะครับถือว่าไฟนี้นี่เสี่ยแขกน่าจะเห็นอะไรในตัวของก้องธรณีนะครับถึงได้เรียกว่าขอเสี่ยสมหมายนะครับให้ก้องธรณีนะครับมาซ้อมที่ค่าย PK นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป้าหมายนี้แน่นอนนะครับว่าน่าจะอยากที่จะผลักดันนะครับก้องธรณีให้ขึ้นไปชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทที่ว่างอยู่นะครับทางด้านก้องธรณีเองนะครับเจ้าตัวนี้ก็เปิดใจนะครับว่าถ้าหากนะครับมีโอกาสนะครับที่น็อกน้องโอได้นี่แกก็อยากที่จะปิดเกมให้สั้นนะครับไม่อยากให้มีปัญหาไม่อยากให้มีดราม่าอีกนะครับและเป้าหมายของก้องธรณีก็คืออยากที่จะขอโอกาสนะครับจากบอสชาตรีนะครับขึ้นชิงแชมป์โลกนะครับมวยไทยรุ่นฟลายเวทที่ว่างอยู่นะครับเดิมทีนี่เป็นทางด้านรถถังเป็นแชมป์นะครับแต่รถถังทำน้ำหนักไม่ได้ก็เลยทำให้แชมป์นี่ว่างลงนะครับก้องธรณีก็บอกนะครับว่าถ้า เขาได้รับโอกาสนะครับในการขึ้นชิงแชมป์โลกที่ว่างอยู่นะครับไม่ว่าจะเจอรถถังนะครับรองเบอร์1หรือเจอซุปเปอร์เล็กรองเบอร์2นี่เขาก็พร้อมที่จะเจอกับทุกคนอยู่แล้วนะครับเมื่อถึงเวลามันก็ต้องวัดกันละครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เขาก็อยากที่จะได้รับโอกาสนะครับเราก็รอดูนะครับดูว่าก้องธรณีนี่มาซ้อมค่าย PK แล้วนะครับอาวุธที่ออกไปนี่น้ำหนักอาวุธไม่ว่าจะเป็นอาวุธต่างๆนี่หมัดเท้าเข่าศอกดูว่าจะดีแค่ไหนนะครับจะสามารถเช็คบิลปิดเกมน้องโอได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นมากๆครับไฟนี้นี่เรียกได้ว่าเสี่ยแขกนี่ก็คุมเข้มเป็นพิเศษเลยนะครับเราก็รอดูนะครับว่าทางฝั่งของน้องโอเองนะครับจะยอมเรียกได้ว่าให้ก้องธรณีนี่ ข้ามไปได้หรือไม่นะครับ ฝั่งของน้องโอเองก็คงไม่ยอมเป็นบันไดผุๆให้ก้องธรณีอย่างแน่นอนนะครับ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าคู่นี้น่าจะสู้กันได้อย่างสนุกดุเดือดนะครับ เราก็รอดูนะครับวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคมนะครับก้องธรณีหรือน้องโอนะครับใครจะน็อกใครนะครับก็นี่แหละครับเราก็มาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตทางช่องทางนี้นะครับให้แฟนมวยได้รับรู้รับชมรับฟังนะครับก็หากข้อมูลนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @py24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ